นี่คือตัวอย่างวงจรการติดตั้งของผู้ใช้ไฟฟ้าท่านหนึ่งนะครับที่ถูกไฟฟ้าดูด และเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO นั้นไม่ตัดการทำงานครับ ผมสมมุติให้หลอดไฟหลอดนี้นะครับคือเครื่องปรับอากาศ และมี safety breaker ธรรมดาควบคุมอยู่ครับ วันหนึ่งนะครับต้องการปรับปรุงสายวงจรย่อยนี้ ซึ่งก่อนแก้ไขนะครับก็จะปิด safety breaker ปิดเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัว และปิดเมนเบรกเกอร์ RCBO เพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกครับ ในระหว่างที่ทำการแก้ไขสายวงจรอยู่นะครับชนวนของสายลายจุดหนึ่งนั้นเกิดชำรุดครับ แล้วถ้าผมสมมุติให้ไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นมือของคนที่ไปสัมผัสกับสายลายที่เปลือกของสายนั้นชำรุดอยู่ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ไส้กรอกนะครับก็จะเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจนครับ หลังจากที่ถูกไฟฟ้าดูดนะครับจึงเกิดความสงสัยว่าในเมื่อเบรกเกอร์ทุกตัวนั้นปิดหมดแล้ว แต่ทำไมถึงถูกไฟฟ้าดูดได้ และเมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับจึงพบว่าสายไฟของโหลดวงจรนี้ ถูกต่อแยกออกมาจากหัวเมนด้านไฟเข้าของ RCBO เนื่องจากลูกย่อยในตู้ไฟนะครับของผู้ใช้ไฟท่านนี้ มีการใช้งานเต็มทุกตัวครับ ซึ่งลักษณะการต่อสายวงจรแยกออกมาจากชุดสายเมนที่เข้าบ้าน หรือการต่อจากหัวเมนด้านไฟเข้า RCBO สายไฟในชุดนี้ก่อนถึง Safety Breaker นะครับ ก็จะไม่มีเครื่องป้องกัน ดังนั้นตรงจุดนี้นะครับชนวนของสายไฟที่มีรอยถลอกอยู่ จุดนี้จึงมีไฟครับ และในจุดที่ถูกไฟฟ้าดูดก่อนเข้าเมนเบรกเกอร์ RCBO ในส่วนนี้นะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ป้องกันนะครับเบรกเกอร์ RCBO นะครับจะป้องกันในส่วนด้านไฟออกของเบรกเกอร์เท่านั้น ดังนั้นการต่อสายที่ถูกต้องนะครับวงจรย่อยจึงควรต่อออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยไปใช้งาน ซึ่งเบรกเกอร์ย่อยนะครับก็จะมีเมนเบรกเกอร์ RCBO ควบคุมอยู่ครับ ดังนั้นการเดินสายวงจรย่อยที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องแก้ไขให้สายลายนั้นไปต่อกับเบรกเกอร์ลูกย่อยครับ ส่วนสาย neutral วงจรย่อยนะครับแก้ไขให้ไปต่อกับ neutral bar และถ้าติดตั้งสาย ground นะครับให้เดินสาย ground ไปต่อกับ ground bar ครับ เพียงเท่านี้นะครับวงจรย่อยของเครื่องใช้ไฟฟ้าวงจรนี้ ก็จะมีเมนเบรกเกอร์ RCBO ที่จะคอยตัดวงจรเมื่อเราถูกไฟฟ้าดูดครับ ตอนนี้นะครับผมแก้ไขสายวงจรนะครับโดยให้สายลายนั้นไปต่อกับเบรกเกอร์ลูกย่อย สาย neutral นะครับไปต่อกับ neutral bar และถ้ามีสาย ground นะครับให้เดินสาย ground ไปต่อกับ ground bar ครับ ต่อไปเรามาลองทดสอบดูนะครับว่าถ้าเราถูกไฟฟ้าดูดจากวงจรย่อยวงจรนี้เมนเบรกเกอร์ RCBO นั้นจะตัดวงจรได้หรือไม่ หากเราถูกไฟฟ้าดูดครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเราถูกไฟฟ้าดูดนะครับเมนเบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกทันทีครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับผมจะวางช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่รายละเอียดท้ายวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.